สวัสดีวันตรุษจีนกันด้วยครับโอ้โหเอาแล้วครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเต็มกระบุงจังหนับกันไปครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับมีฟุตบอลมาฝากครับแรกก็เป็นในทางด้านของแชมป์เอ่อแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนี่ครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเราจะอยู่ในทางด้านของพอร์ตสมัธครับกับในทางด้านของมิลวอลครับผลงานในการเคยเจอกันมาครับบอกตามตรงครับว่าในทางด้านของมิลวอลนัดล่าสุดชนะในทางด้านของพอร์ตสมัธมาต้องบอกว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการของในทางด้านของพอร์ตสมัธครับต้องบอกได้เลยพวกเขาเนี่ยนะฮะแพ้ไปสามเกมชนะมาสองเกมเกมล่าสุดแพ้กับในทางด้านของเวสต์บรอมวิชไปห้าประตูต่อหนึ่งส่วนในทางด้านของมิลวอลครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะไปสองเกมและก็หลุดแพ้ไปหนึ่งเกมเสมอไปสองเอาจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยด้วยโมเมนตัมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของมิลวอลเองก็ตามหรือในทางด้านของพอร์ตสมัธเองก็ตามครับต้องบอกได้เลยครับว่าสุดมันแน่นอนรูปรูปเกมเนี่ยนะครับในทางด้านของพอร์ตสมัธเนี่ยนะครับวางมาเนี่ยนะฮะสี่ สอง สาม หนึ่งส่วนในทางด้านของมิลวอลครับสาม สี่ สอง หนึ่งครับเอาจริงๆแล้วโมเมนตัมวันนี้ผมเชื่อว่าคู่นี้เจอกันทีไรมันทุกทีครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าเบียดเบียดกันได้นะฮะผมยังมองที่ทีมเยือนอย่างเช่นมิลวอลครับว่าพวกเขาจะสามารถบุกไปชนะในทางด้านของพอร์ตสมัธได้ครับเพราะฉะนั้นครับอย่างไรก็ตามครับมีสิทธิ์ที่จะไปแตะในทางด้านของเพดานบนเต็มเวลานะครับก็เลือกเอาครับมีสองทางให้เลือกก็คือในทางด้านของเพดานบนเต็มเวลาและก็ไปในทางด้านของมิลวอลครับเอาเป็นว่าสำหรับคู่นี้ หวังว่าคงท่วมครับและอีกหนึ่งคู่ครับเราจะไปกันที่บอลเช้าเลยครับไปกันที่ในทางด้านของพัสไมรัสครับเวลาตีห้าสามสิบนาทีครับเจอกับในทางด้านของบากันติโน่ครับและต้องบอกได้เลยครับว่าในทางด้านของผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่หกเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่ครับบากันติโน่เสมอกับในทางด้านของพัสไมรัสมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอกันมาวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่เป็นในทางด้านของพัสไมรัสในบ้านครับที่เอาชนะในทางด้านของบากันติโน่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับและผลงานภาพโดยรวมเนี่ยฮะห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในทางด้านของพัสไมรัสครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึงสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมเสมอไปหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับในทางด้านของบากันติโนบากันติโนเนี่ยเก็บชัยชนะมาสามครับแล้วก็แพ้เก็บชัยชนะมาสามเกมนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมล่าสุดเนี่ยบากันติโนก็พ่ายมานะครับวันนี้เนี่ยยังมองว่าในทางด้านของพัสไมรัสในบ้านครับอย่างไรก็ คิดว่าน่าจะเชื่อดเฉือนในทางด้านของบากันดิโนได้ครับเพราะฉะนั้นครับให้มองที่พัสไมรัตครับเอาเป็นว่าสองคู่นี้เฮงเฮงปังปังกันครับสำหรับวันนี้วันตรุษจีนอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องเฮงครับและใครที่ยังไม่ได้มาสัมผัสกับผมในโกดังฟุตบอลครับ @zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปและมาเจอกันสวัสดีครับ